วันนี้มาเล่น Minecraft ใน map Lucky Block Race กับพวกพี่ผม จะเป็นยังไงไปดูกันครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการมีทำคลิปต่อไปนะครับผมขอบคุณครับ
กูเปิดคลิปด้วยเฮียอะไรเนี่ย Lagging พัน
แลกวิ่งพันเว้ย
เลิกคุยกันสักที
ไอ้เหี้ย Lagging พันจริงๆ
ไม่มีแต่อีสัตว์
เอ้ย
เราจะได้เลิกวันไหนเนี่ย เชิด
ช่วยกูด้วย
มาดิสัตว์มาดิมาดิครับ ไม่ Lagging พันมาดิมาดิ
เออ
Lagging อ่ะ
เอาไอ้เหี้ยนี่หนีกู
หนีไปไหน Lagging เหรอครับพี่
เอา
ไปเลย
ตกไว้ตก เย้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 
ไปเลยไปเลยกี่ Lagging ตายโอเคมาเรามาเริ่ม Lucky Block ก็เฮียแล้วกูจะขึ้นยังไงเนี่ยใครมันเอาบันไดกูไป เฮ้ยเฮียแม่งเอาอีกแล้ว
อ๋อ ครับ เออ
งูเดี๋ยวใครมันเปิดด้วยเปิดแม่งเลยไฟ ใครปิดไฟแต่ต้นเกม
ลักกี้บอกอันลักกี้วะเนี่ย
คุณทำอะไร
เฮ้ยปลา ได้ปลา
อ๋อ คุณตายอีกแล้ว
It was at this moment that he knew he fucked up.
เฮ้ยเด็กเป็ด เด็กเป็ด
โอ้
เด็กเป็ด ไอสัตว์เด็กเป็ด
ไหนดูดิโอ้ stick of truth
โวย โอ้สัตว์ดูดิว่าเขาเป็นไงบ้างโอ้โหโอ้โห แม่งเปิดมายังไม่ทำเฮียอะไรเลยไปละ เฮียเคฮีโร่วิเลเจอร์ yes อย่างตึงไม่มีตังค์ ไปละ เฮ้ยเฮ้ยสัตว์เฮ้ย
You are my sunshine, my only sunshine.
ไม่มีบล็อกทำเฮียอะไรเลย
อ้า
โอ้โหแล้วทำไมมันระเบิดอย่างนี้เนี่ย ไอ้เหี้ยเจออะไรก็ไม่รู้คุณอินโต ตกใจหมดไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เล็กมันตายอย่างวะ
ยัง
creeper 2ตัว แล้วคุณ Lagging พันเขาไปไหนแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย go to jail แอะ
<laughs>
ไอ้แล้วไอ้เหี้ยดิระเบิดดิ โกโก้คันดิ นั่นไง ทำไมไม่โกโก้ ตู้ไม่สัตว์ โอ้โหมาได้ทีมมหัศจรรย์ละสีนี้โดนแน่คุณครับฟิว ฟิว ฟิว
เฮ้ย
ฟิว
เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นอย่าทำเด็กอย่าทำเด็ก
ฟิว อย่าทำแบบนี้เอ้ย ทั้งเด็กทั้งเพชร โอ้ my god โต เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อย่าทำแบบนี้ ยิงแม่งเลย พวกนี้ก็สรรหาคน
ในขณะนั้นก็กำลังเกมเรื่องกูกำลังแหกคุกอยู่
มึงมาจากไหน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 มาจากไหน ไอ้สัตว์แม่งตกใจหมด เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ โอ้บ่มีโอ้บ่มีมืด
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้โอ้สิ่งที่กูเกลียดที่สุดพี่
<laughs>
อ้าวเชี่ยแล้วมันมืดอีกแล้วใครทำปิด
Creeper โอ้แมน
ใครปิดไฟ ไอ้เชี่ยไอ้เหี้ยหนอนทราย หนอนทรายใจะเย็นหนอนทราย โอ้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 ผีโอ้ fuck อะไรวะเนี่ย กูเริ่มกลัวแล้ว พี่ช่วยผมทีไอ้เฮียพวกมันเยอะจัง
ไม่
พวกพี่ผมหายไปไหนแล้วตอนนี้
ตายตายตาย เออ
โอ้โปเตโต้
<laughs> คุณโซโล่อยู่ใช่ไหม
ไป อ๋อ
โอ้ shit โอ้โอ้ไททันไท
อ๋อ
โอ้ย
ทัน
ไททัน
ไททันไททัน ไททัน
อ๋อ
กูเปิดแล้วโอ้โห my god โอ้ใจเย็นครับพี่เปิดยังไม่เสร็จเลย
อู้อู้อู้ อู้อู้
เล่นมาสลืมบอกเป้าหมายว่าเราจะมาทำอะไรนะ เราจะหาของไปตบกันตอนท้ายเกมแต่ตอนนี้ของเราโคตรง่อยเลย โดยเฉพาะ
เออ
ใครนะ คุณโอ้ชิต
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ยหนอนทราย หนอนซ้าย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 อนาคินสกายวอล์กเกอร์โอ้ใครปิดไฟโอ้ย ใครปิดไฟ
โอ
ในนี้มืดจังเลยฮะ
้ยเหี้ยเนี่ย
ในนี้มืดจังเลยมืดมืดจริงมืดจริงจะตายอีสัตว์เอ้ย
กูต่อแล้วกูไอ้เหี้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหใครทำเหี้ยอะไรเนี่ยโอ้พระเจ้าจอ
อ๋ออ๋ออ๋อ ไอ้เหี้ยกูหลุดแล้ว
พระเจ้าจอนี่มันเหี้ยอะไรกันเนี่ย โอ้ กูไม่ไหวละ
โอ้ฟัก
กูไม่ไหวกับมึงแล้ว ตาย
อ่ะ
สัตว์
เอ้ย
<laughs> มันเยอะเกิน Monster Hunter โอ้
วู้
Cover me with Diamond
วู้
เปิดมายังไม่ถึงทันไรมีคนหลุดออกไปเมื่อกี้ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย เขาจะกลับเข้ามาได้ไหม <laughs> โอ้ slime block นี่โอ้ shit ตกใจหมด ผมไม่เป็นไร slime block อันนี้เป็นของดีของเด่นเอาไว้ใช้ยามกันตาย ว่าแล้วนี่ไงดอดแบบดิจิมอน จุ้ยปักโอโฟล โอ้ Nether Star ไม่ทำเหี้ยอะไรครับเนี่ย เขากลับมาแล้วว้าว
กลับมาแล้ว
ตกใจหมด
ต่อเลยกู
หลบแบบดิจิมอนครับ เอาไปเลยนัดหนึ่งเฮ้อะไรเมื่อกี้ What the fuck is that
คนแรกๆนี่แหละ
เน็ตคุณแหลกๆเฮ้ยไม่แหลกแล้ว5 ขีด
โอ้ย
โอเค
ทำอะไร
ไปหาไอเทมเพชรแป๊บผมไม่มีเพชรตอนนี้มีแต่เพชรกัญญาเก็บแม่ง เก็บเพชรเก็บเพชร เก็บเพชรเก็บเหล็กเก็บทองเก็บเฮียอะไรก็ได้เดี๋ยวไปสู้ตอนท้ายกูตายหาแน่
กูบอกตอนกูมีความดีขนาดไหนแกถ้ากูแหลกขนาดนี้ก็บนาสู้ยังไหว
อ่ะ
Lagging punch Lagging punch ขุดไปจนสุดตอนนี้เกือบจะสุด ซอย
Let's get down on
โอ้ของโชคดีเก็บไว้ใช้โอเค สวยสวยสวยไม่เห็นเฮียเลยสวยมาก เก็บ
Let's get down in ที่
<laughs>
มาชา
คุณนี่ get down the business เยอะจังเลยไข่ Ender oh my god
โอ้
จบเกมแล้ว oh my god <laughs>
แหลกโอ้
โอ้ my peace
oh my PC โอเคได้ชุดเกราะมาก็ยังดี oh my god พระเจ้าจอร์จ ชุดเกราะมา
โอเค
อะไรวะนะ โอ้ โอ้เป็นคนเสี่ยงดวงเสี่ยงดวง what the fuck มันคือมัน ใครโดนอะไรอีกแล้ว
เสียอะไรวะ
พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ไปแดกกูหรอกโอ้ยตอนที่ได้แดกกูตอนนี้เน็ตกูเนี่ยโอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จฉันได้สิ่งที่ดีมาแล้วหานะหาแน่
กำ
ตายฮะ สัตว์ตกใจหมดไอ้เหี้ย เพชรก้อนหนึ่งก็ไม่เก็บ หลังอ่านโอ้ โวย
โอ้เดี๋ยวนะ
มาแล้ว
มีฟอร์ดวอลเกอร์เหรอ เออกับตาย
เย็ดแม่เล็ก
มีฟอร์ดวอลเกอร์ตอน
ไงบอก เฮ้ยโอ้ อย่าเพิ่งใจเย็นใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
พวกคุณตีกันทำไมยังไม่ถึง30นาทีเลยนะนี่พระเจ้าจอร์จ
Let's get down like a warrior
โดนเฮีย อะไรมา
get down
อย่าบอกนะว่าคุณใกล้เสร็จแล้วนะคุณยังไม่เสร็จถึงครึ่งโดนระเบิดอีกแล้ว โอ้อะไรวะเนี่ย เอาสัตว์ โอ้เฮียเอาเฮียเอ้ย โอ้โหโอเค
เออแค่อะไรวะ
โอ้โห มีอะไรน่าสนใจไหม Well there's your problem oh my god what the fuck กล่อง แล้วก็กล่องแล้วก็โอ้กระต่ายกัดคนกระต่ายกัดคน
ฟอร์ดวอลเกอร์แม่งเหี้ย
ตายไส้สัตว์กระต่ายกัดคน
วอร์ดวอลเกอร์
โอ้ fuck
แป๊บนึงเกมตอนนี้กำลังแคสอยู่ กำลังได้คอนเทนต์เลย
คอนเทนต์จริงๆไม่โม้โอ้
โยซับ
อ้า ฟังแล้วฮะ
ไอ้เหี้ย
เป็นคอนเทนต์นะ เป็นกูเนี่ยคอนเทนต์กับเน็ตเอง
ต่อหน้าต่อตา ไอ้เหี้ย
เป็นอะไรวะ
เออเหี้ย
กูคอนเทนต์กับเน็ตเองยิบหายตอนเนี้ย
คอนเทนต์ชิบหายวายวอดของจริง
เออ แต่จะว่าไป ก่อน ก่อนจะว่าอะไรอ่า ลองกินน้ำนี่สิน้ำวิเศษอะ ดื่มดื่มมันไปดื่มมันสิ
เมื่ออะไร มันคืออะไร
ดื่มมันดิดื่มดื่มดื่ม ดื่มมันไป
ไม่เก็บไม่ได้
ดื่มมันไปเลย
มันคืออะไร ไหนวะ
ดื่ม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 
อ๋อโอเคดื่ม
ตอนอ้าว
ดื่มไม่ใช่เหรอ แน่ชอบดื่มไม่ใช่เหรอ ของอร่อยนะขนาดนี้ ชอบดื่มไม่ใช่เหรอเก็บไปดื่มเองสิ
อร่อย
ทำไมมีผีเฮียนี่ด้วย The fuck เอ๊ะ ดูสิพวกเราสองคนกว่าจะเสร็จแม่งอมองอาดไอสัตว์อมองอาด เย้ถึงเส้นชัยแล้วไอสัตว์เอ้ยกว่าจะถึงไอ้หน้านังมา
บอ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  ดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้สันติสันติสันติสุขสันติสุข
ดอกไม้ดอกไม้ ไอ้เหี้ยกูน่าจะเก็บไว้ทำ PVP เมื่อกี้ไม่นะ สัตว์เอ้ยโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ใจเย็นมันจะไม่ได้ PVP เลยเออเออ
อะไรเปิดโอกาสให้กูยางผ่าน
โอ้โอ้ โอ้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  อิส
เออ โอ โอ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  โอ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 
ทิ้งแม่ง มันเป็นไหนแล้ววะ
เอียแอนดี้
โอ้ fuck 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 is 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 is
โอ้
ไอ้ double kill
กดเลยกดเลยใช่ไหมเนี่ย
โอ้สุดยอด เขาจบแล้วใช่ไหม คุณ Lagging ไปไหนแล้วคุณ Lagging
เออเออเออกูได้ของดีมาใส่ละ
บานาคุณ Lagging คุณอยู่ที่ไหนคุณ Lagging
อยู่ที่จุดเริ่มต้นและจุดจบ
ไม่อยู่ไหนวะ มันฟาร์มโอ้ไม่ทุกคนมันฟาร์มไม่หยุดเลย
เฮ้ยเจอกูแน่ไอ้พวกเหี้ย
เชี่ย
ใครมันปล่อยไอ้
เฮ้ย
Ghost Rider
โคกระดูกลอยได้
ใครมันปล่อย Ghost Rider อยู่ตรงนั้น
อะไรเด้อ
ไอ้สัตว์ Ghost Rider หยุดดีๆดิไอ้ Ghost Rider fuck โอ้โหจุกจุก โอ้โหแล้วไม่ ป้ามึงตายทีนี้ ตาย
โอ้ย
เป่าจังวะ แม่งควรจะได้เฮียได้ชุดก่อด้วย เฮ้ยอะไรวะ โอ้ my god what the fuck อะไรวะเมื่อกี้ ผมดูแทบไม่ทันน่ะตาผมบอดเลยโอเคไอ้เฮียนี่น่าสนใจดีลองดูซิว่าใช้ได้ไหมโอ้ใช้ได้น่าสนใจดีนี่นายโดฉันแน่
โอ้ย
กูไปใส่นี่
มันแหลกจังวะ ตีมันไม่ได้มันแหลก
นี่แหละพลัง
มิสเตอร์ 999
มีเซอร์แลกเกอร์ยังกูอ่ะมึงแพ้ PVP กูแล้วแหละ
อ้า
คุณโดน lagging อ่ะคุณโดน lagging เหรอคุณโดน
แพ้พี
lagging เหรอคุณคิดว่าคุณ lagging แล้วคุณเก่งเหรอโอ้แม่งเก่งจริงไม่เห็น คุณเก่งเหรอเก่งมาดิคุณเก่งโอ้เฮียมีระเบิดด้วยโอ้ my god เคดาบเชี่ยนี่ก็พอใช้ได้เก็บไว้ก่อนแล้วกัน
โอเค PVP เลย
ไม่งั้นไม่ก็ตายอีกแน่ขอลองหน่อยดิ
เฮ้ย
หิวเลือดก่อน
โอ้โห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 
เออ
มันคืออะไรวะขอลองหน่อย
อะไรวะ
ขอลองหน่อย โอ้โห
เออ
อะไรอ่ะโอ้โห โอ้โอ้โอเคไอ้ดาวเฮียนี่โกง
ไอ้อมซานก็จะพอเซดอน
ไม่ต้องคิด ตีตายเถอะอ๋อฮีโร่ไทเดนไปเราต้องรอ Mister Lagging เขาเข้าไปแล้วหรือยัง
เล็งมันอยู่ไหนวะ
Mister Lagging ไปไหนแล้ว โอ้โหสว่างจ้าขนาดนั้นไม่รู้เลย ไม่รู้เลย ไป เดี๋ยวดิ ก็บอกเข้าตรงนี้ ตรงนี้ แม่งไง
ตัวกระบับมันจะเต็มทีเลย
บอกเลยมีอะไร
มาเลยครับ
เอ
ไป้
ย
3 2 1ไปเลยเฮีย จะหมัดจะมวยจะควยมาดิ มา พร้อมจะหมัดจะมวยจะควยอะไรก็มาเถอะเควิน มา
มึงจะหนีจากแลกเกอร์ยังกูไม่ได้หรอกวะ
ไม่
หนีได้
คุณต้องตายตรงนี้เอ้า
หนีได้
ยังไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลย
กู อันนี้มึงหนีแต่มึง
ดูเขาแล้วกันนะครับผม
เอ้ยมันแหลกจังวะไอ้เหี้ย มันแหลกจังวะ เจ้ามาโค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 
มานี่ไอ้สัตว์ จะตายก่อน
มาดิวะ
มึงมีหลักคิดของเราจึงแต่ว่า มึงหลักคิดของจึงแต่ว่า
โอ้กูมองไม่เห็น มันมาทางซ้ายมันมาทางขวา
เอาไงวะ
มันอยู่ทุกที่เลย
มึง ต้องเด็ก เช่น
อืม
หนึ่งเด็กยัง
กูอยู่ใกล้มึง3บล็อกมึงตีกูได้ไง
เดี๋ยวพลังออกแหลกไอ้เหี้ยลักกี้
โอ้ยเลิกแหลกดิ
คนแอปเปิลหลายวะไอ้เหี้ย คนแอปเปิลหลายวะเอ้ย เดินยังไงวะ
Endermite ด้วยโอ้โหมี spider มาจากไงวะเนี่ย จบเป็นที่เรียบร้อยแม่งเอ้ย
โอเคจบละ
ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยจบแล้วพระเจ้าจอร์จ
กูยัง เลย
พอปิดคลิปเป็นเทียงเท่านี้เจอกันไอสัตว์จบแล้ว
ไม่ออก
End Credit จัดไป
ซัดกับมัน
รับไปซะ End Credit
โอ้ อ้า
ไอ้เจ้าโกงสุดแล้วกูก็ตายกูจะไม่ทำเหี้ยอะไรเลยรับไปซะ End Credit ตึงๆ
โอ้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 
ขอบคุณรับชมไปละ